เอาเป็นหยังที่เฮ็ดจังสั้นบาดนี่ เอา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  เอาอีลาเอาเอา ขึ้นบ่ ปาดอีพออีแมง <laughs> งามขึ้น โอ้ยปัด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 อันโตนั้นมางามคักคือตุ้ยแท้ลูกมันบ่ ลูกแม่น้ำเจ้าจูงนี่ปาด อันตัวน้อยๆนี่อันลูกของตัวไรซะนี่ โอ้ ปาดตัวง่วงงามข่อยเพิ่งเห็นง่วเจ้า สมหลอดที่สมโต ฮะ สมหลอดที่สมโต
สองคนผมหลอดเบิด
โอ้ของหลอดของท่านอีหยัง ลูกบักทศพล โอ้ <laughs> ได้จักมือแล้วอีหละอีหือบัก บักลาปาดมางามเถอะลูก ฮะ โอ้ โหดเนาะพี่ทางเขาอยู่พี่ รัดมันมาแหม่
ไปกับเขาก็ไปดูไป
อุ้ยหัวหน่อยแต่มันดูดู เดี๋ยวบังงัวแม่แดงนั่นนี่แต่มันโพดเถอะ
ยังว่ามัน
อันลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกแรกมัน
เอาน้องมันคือใครเถอะ
เอ้ยลูกมันกินนมอยู่ลูกมันเขาก็ได้8
นี่ไหม
เดือนนึง
ว้า <laughs> อีพออีแม่ลูก
กินนมอยู่
8 เดือนนึงเจ้ามาเลี้ยงโดนแล้วไป
มันก็ได้3 ปี
เอามาเลี้ยง3 ปี เพิ่งจะได้ลูกตัวเดียว
เมียน
โอ้
มันเอามามันเป็นเด็กน้อยอยู่
โอ้เอาแม่มันมาแม่มันเนาะ แม่มันยังน้อยอยู่เอามาเลี้ยงได้3 ปี
แม่มันเป็นเด็กน้อย
โอ้แม่ยังเป็นเด็กน้อยบัดนี้มาอยู่นี่มาอัน
มันอยู่นี่มันเป็นสาวอยู่
เป็นสาวแล้วมาได้ลูกอยู่นี่ ลูกเพิ่นนี่8 เดือนนึงตินี่ ปาดของอีหยังนี่ของน้ำเชื่อหยัง โอ้ทศพลเอาขึ้นเป็นตาย่านแห่งว่าแม่นี่ โอ้มันขึ้นโอ้อีหละโอ้ น้องง้อขึ้นแห้ง เจ้าจัดการให้มันเลยนี่
ผมหลายเดือนแล้วมันบ่ติด
เอามันค่อยติดมันคือบ่ติด มันอ้วนโพดบ่ มันอ้วนโพด โอ้
ลากออกไรเอวมันเอา
พี่น้องว่าอ้วนหลายสมบติดตัวนี้ ตัวแม่มันนี่ ได้อันเพิ่นได้ลูกตัวนึงนี่ลูกเพิ่น ลูก8 เดือนพี่น้องนี่ว่า8 เดือน ถ้าแม่เพิ่นสมหลายเที่ยแล้วบ่ติดพี่น้องเจ้าของเพิ่นนั่นขุนงัวอ้วนโพดเนาะ ให้มันกินอุดมสมบูรณ์ มันอ้วนหลายมันละสมบ่ติดพี่น้องบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ เนี่ย หมอผัดว่ายังบ่อ้วนซ้ำนี่ แต่ว่ามันคือบ่ติดละบ่นี่
มามันจับสัตว์บ่ได้
โอ้จับสัตว์บ่ถึกจังหวะ
งาน
โอ้เป็นสั่น
ลูกมันได้3 เดือนคือก็ขึ้น
โอ้มันขึ้นแต่3 เดือนพุ่น
แม่3 เดือน 4
จน 8 เดือนแล้วยังสมบ่ติด
แม่
โอ้
พอแล้วบ่ให้มันทับแล้วก็ข้านสมสองเทียสามเทียแล้วก็แล้วบ่ให้มันทับอีกเลย
บอก <laughs> ก่อยเมื่อยติ
คนเมื่อยยังมัน
<laughs> เขาเจ้าอันสม3 เที่ยอันฟรีบ่อันสมรับ3 เที่ยบ่
เขาเอาซื่อๆแม่น
บ่ ยามนั้นก็เอาเงินอีก
บ่ยาม
บ่อยากมา
บ่อยากมา
โอ้แม่นคือกันบ่อยากมาเลยคันเฮาเอิ้น
บ่อยากมาข้อยก็เลยค้านเว้าข้อยก็เลยว่าเอาปล่อยมันขึ้นนี่มันขึ้นบ่หามือดอกข้อยว่า
เออ โอ้ แสดงว่าหมอเขาก็เมื่อยแล้ว
อัน มาเอิ้นมาเทียหนึ่ง บ่อยากมาทับเทียที่สองมาบ่อยากมาเป็นมันยากเป็นจังสันจังซี่เป็นห้องคลอดเป็นแบบคนติดธุระอยู่ไกลยัง
เออเออ
เอ
สันจังซี่นะ
เออ
อคือกันเนาะ
หมอใส่นี่
ข้อยเลยเบื่อข้อยเลยบ่อยากเอิ้น
ที่เจ้านี่ ที่เจ้าเว้านี่หมออยู่ไสนี่
หมออยู่ทางพุ่นละทางสว่างบ้านเปียพุ่นละ
โอ้นึกว่าเป็นหมออยู่ดงต้องนี่
อยู่บ้านใดก็
ว่าดงต้อง
บ่
โอ้ยมันอ้วนหลายมัน
โอ้งามเนาะงัวเนาะ
จะอ่อนไปเบิ่งแม่ขาวๆนั่นก็นะ
งัวแม่สาว ตอนแรกนี่บ่ลูกสาวเพิ่นบ่ครับ
โอ้ยได้ลูกงาม ปัดนี้ยัง สมบ่ติดพี่น้องเอ้ยลูก8 เดือน อัน แม่เพิ่นขึ้นตั้งแต่ลูกตัวนี้3 เดือนนี่ ลูกตัวนี้ได้3 เดือนแม่เพิ่นขึ้นนี่จ้ะแม่เพิ่น แต่ว่าสมบ่ติดจักเทื่อพี่น้องจนว่าลูกได้8 เดือน นี่แหละพี่น้องผู้ใดเลี้ยงงัวนั่นนะ ที่ขุนงัวอ้วนๆน่ะพี่น้องระวังเด้อมันสมบ่ติด โอ้ยสมงามแต่อีหลา ข้อย่นหนังหนาซาใหญ่ขาใหญ่ป๊าด ติดโบดมาเข้าตำราคักแทงงัวตัวนี้ฮึ แต่เป็นงามเนาะอีหลาเนาะได้8 เดือนนึงพี่น้องเอ้ย อันนี้มันพันธุ์อีหยังเนาะนี่เนาะ อันนี้ซาโลเล่วะเนี่ย ซาโลเล่พี่น้องยาวอาดลาดปานรถไฟ บุ้ยซาโลเล่พี่น้องเอ้ย ซาโลเล่ยาวยาว เบิ่งโตจริงใหญ่ยาวพี่น้องเอ้ยเบิ่งโตจริงนะ แต่เบิ่งในกล่องยังซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะใหญ่ยาวอาดลาดพี่น้อง ลูกเพิ่นหัวแต่ได้อัน ก็เดียนบ่ลูกเพิ่น เอาเหยียบทางแตก อันลูกนี่ได้พอเดียนแล้วบ่นี่
บ่ฮอดเดือนอยู่
ออกวันที่
เนี่ย
โอ
ไอ้มันนั่นตาย้คือไอ้มันใหญ่กว่านี้อีกว่าซั่นเด้เขา
เอา อ้ายคือตาย
มาแล้วมา
ฮะฮะฮะ โอ้อีหล่ะ
อ้ายมันตัวใหญ่กว่านี้อีก
ไอ้มันใหญ่กว่านี้
อ้ายมันตาย
แม่น
เป็นหยังตาย
มันนั่นมันตัวใหญ่คักโพดมันออกบ่ได้เทิงเจ้าของประสบการณ์ยังบ่มี ว่าแต่มันสิออกได้
บ่ได้ซอยมัน
บ่
นั่นเนี่ยหนาอยู่
โอ
งัวตัวนี้มันเป็
ปุ๋ยยังบ่งัวบ่พอ
้
นแฝด
เดือนอยู่
บ่ได้เอิ้นหมอพร้อม
มันแม่นมันมีแฝด งัวตัวนี้มันมีแฝด
เอาเพิ่นว่าอีกแล้วเป็นไสสันโตแฝดมัน
โอ้
ตัวแฝดมันตาย
โอ้อีหล่ามาเห็นแม่
ที่จริงมันสิได้ ช่วงนี้มันได้สามสองตัว ช่วงแรกตัวหนึ่ง
พี่น้องมันเป็นแฝดเพิ่นว่าแต่ว่าแฝดตาย
หมานเนาะ ถึงว่ามาได้ลูกแฝดเฉย
มันได้แฝดบานนี้ ตัวที่สองมันได้ซ้ำนี่หล่ะมันตาย
แม่นเป็นเซเลเล่
ตัวคู่กันมันว่าครับ
แม่นก็คือกันเป็นตาอายออกมาแล้วบักกะนันก็ออก
บักละ นั่งตาฮักเถอะลูกเนาะ
แต่หักเลย โอ้ยเงี้ยก็เห็นได้ทั้งว่า
น่าตาได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งไว้เด้อจ้างัวได้ลูกตัวหนึ่ง ลูกงามงามพี่น้องลูกแดงแป๊ดนั่น หนังหนาซาใหญ่ติดโบด แต่ว่าเจ้าของเพิ่นมีโรงสีเนาะจ้ะเพิ่นเอาให้กินห้ำ เพิ่นขุนเพิ่นเฮ็ดให้งัวน่ะอ้วนแห้งพี่น้องไขมันหลาย สมบ่ติดจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสม3 เทื่อแล้ว สมตั้งแต่ลูกได้3 เดือนจนว่าลูกได้8 เดือนแล้วพี่น้อง ก็ยังสมบ่ติด เอิ้นหมอมาสมหมอก็บ่มาหมอก็ เบิดปัญญาเฮ็ดให้ได้จ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยปล่อยเลยจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะเพิ่น มื้อนี้เพิ่นขึ้นแห้งจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิไปโค้มลูกเพิ่น โอ้ นี่จ้ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่างัวอันเป็นหมันเป็นหมัน บ่ได้แท้งัวอ้วนนะพี่น้องเนาะไขมันหลายสมบ่ติด จากที่เคยมีลูกก็บ่มีเด้พี่น้อง เจ้าของเพิ่นทำใจแล้วปล่อยแล้วจ้ะ ปล่อยแล้วบ่สมอีกแล้วขึ้นจังได๋ก็ยาบ่สมว่าซั่นเพิ่นว่า จ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า